มันเต้นอย่างนี้เหรอ
ไม่ มันไม่ได้เต้นแบบนี้ เต้น เต้นฟรีสไตล์อะ
ใครสั่งอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไฮ
จ้าแป๊บนึงจ้ะนี่หล่อนะแก๊ปหล่อ แก๊ปหล่อมากอ่ะ
แก๊ปหล่อบอกต่อด้วย
มันจะอึนลือ มันจะอันลือได้ไหม อันลือได้พูดได้ว่าอันลือเออมันจะอันลืออันลือ เพราะฉัน
ซูมได้
นั้น
จะไปตอนนี้
ต้องการมีเสี้ยวนาที
เออร้องเพลง
ที่ยิ่งใหญ่ จดจำเอาไว้ นะเท่านั้นทำอะไร
กลิ่นไง
กินกี่ยาไม่ต้องถ่ายฉัน
ทำไม
ฉันอ้วนฉันไม่สวย เดี๋ยวหล่อนก็ต้องหยิบแก้วน้ำเฟิร์น
เดี๋ยวแม่เอาไปใช้แหนม
แต่ก็ต้องใช้ช้อน
ช้อนมันเปิดได้ เป็นอะไร เมื่อกี้ใครอะไรนะ คิดถึงพี่เจล
สวัสดีค่ะพี่จีส
คิดถึงเสียงพี่เออนั่นไง
สีดวนพูด
จีดูนพูด
สีดวนพูด
มันไม่เห็นเธอ อุ๊ย ขอบคุณค่ะพี่อะไรนี่ ส่งด็อกกี้ให้ด้วย
ขอกี้
เฮ้ยพี่เบียร์ประโยคมา สวัสดีพี่เบียร์ประโยคค่ะ
อืม
ฉันไปกินร้านเจ๊แดงเขาไง
อืม
อยู่โคราชค่ะ พี่เบียร์ประโยคเป็นคนโคราช พี่เบียร์บอกกูยังไม่ได้ถามเลย ร้องเพลงให้พี่เบียร์ฟัง เดี๋ยวเขาให้สติกเกอร์
เอาเพลงอะไร
พี่เบียร์ประโยคนะจ๊ะ ของจริง เอาเดี๋ยว ตัวจริง
เอามันรู้อะไรเรารู้แล้ว
จะไปโคราชมาค่ะ พี่เอ๋ยมาเลย
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
จริงเหรอ ได้เลย มาทำอะไรจ๊ะ พี่เบียร์มาทำอะไรเอ่ย แจ๊บแจ๊บเลยอ่ะ เขาบอกไฮเดี๋ยวรู้ ขอบคุณค่ะ อยากเห็นประวานจังเลยเนาะวันเนี้ยอืม
อืม พอได้ข้ามหัวพระไอ้แย่
พอได้ข้าวหมูกระทะ เราใครมาโคราชอ้อยร้องไงต่อเร็ว
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ ให้มาเป็นกองทัพจีต้อนรับอย่างดี ภาษาอังกฤษมาละ happy ค่ะ happy ending เพราะว่าอยู่บ้านก็ happy มาก
So hard
เข้ามาทุกไลฟ์ยูวากินตลอดวิแรงมากคุณพี่ พูดโคราชได้ไหมอุ้ย
โคราช
โคราชพูดได้ละวะโคราชของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้
ใครมากรุงเทพก็ยินดีต้อน
อืม
<laughs> ใช่เหรอ
เอาไปดูไหม
ให้มาเป็นกองทัพจีต้อนรับ
ไม่รู้
แม่จะไปดู
อย่างดี
สวนเอาดีเนี่ย
ไอเรื่องนักเลง
มอเตอร์สอ
ฉันไม่เก่งว่าง
เฮ้ยวันนี้มีหมอลำ
ทำเก่ง
ท่า
วันนี้มีหมอลำ
วางท่าคนโคราชไม่ทำละใจดำละไม่ม
ไม่ใช่หมอลำมันเป็นบอยสิริชัยีมาเฉย
ไม่
ไม่พี่ตั้มถามว่า
ชัยอาชาชิชาย
ๆใช่ไหม อ๋อต้องถามเย็บปาล์ม
ชัยอาชาชิชาย
ไม่แม่ไม่ตั้มถาม
น้ำปลาร้าข้างหลังก็คือน้ำปลาร้าพิงฟ้านะคะ
อ๋อ
มีเพลงอะไรอีกว่าเพลงโคราชเนี่ย
ที่รักหรือที่หลอก
ไม่เก่ามากเพลงเก่า
เอ้า
เพลงอะไรนะ
รักหรือที่หลอก
ที่รักหรือที่หลอก
หรือมาหยอก
หรือมาหยอกกหลอกให้ฝัน
อืม
ฝัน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 
ฝัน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 
หวังไม่เห็นตรงเลยเพลงไม่ถูก
เก่าแต่ว่าร้องได้
ฝันไม่ตรง
ก็ตัว
อืม
เลย
อืมเก่าแต่ร้องได้
หวยกินตลอด เพลงอันนี้ไงแม่ตะกแตนอ่ะที่ออกใหม่อ่ะ
อืมของตั๊กแตนไง
ของตะกแตนเพลงโคราช ร้องไงเว้ยลืม
เฟิร์นร้องเพลงตะกะตงแล้วนะ
ยูวะ who is he
เพลงอะไรที่ขึ้นต้นด้วยสองเพลงคน
who is he
สองเจลสองอะไร
สองมือกราบลงที่ตรง
เจล สองลุมหนึ่ง
ฮะ
สองสองสี่
มาแล้วมาแล้วพี่เบบี้มาแล้วค่ะ
สอง กับสอง
สองมือกราบลงที
มันไม่ไม่
สอง
มันมีสอง่คีย์
ตรงเนื้ออาจ
แล้วสองไหนเอา
สอง
สองกับสองเอาไหนฮะเอาไหนฮะ
เอามาไหน
สองสอง
เอาไม่ได้ต้องเลือกเอาเร็ว
ผมไปซื้อของ
สอง
อ่ะงั้นสองหนูอ๋อ
ได้เลยค่ะยินดีเลยไปซื้อได้เลยค่ะไปกดตะกร้ากับบอสได้เลยนะ
ยูวะน้ำหนักเท่าไหร่คะ
อืมเขาห้ามพูดอุตส่าห์ไม่อ่านแล้ว
อ๋อเขาห้าม
ลวนอูนหลองผูน
อ๋อโอเคโอเค
ล้ำหนักหลุก
I'm so sorry นะคะ
หลัดลวน หยุดดิ เคยลงที่ดาเทียนพรรษาไหมสวยๆแบบนี้
ไม่เคยเอา
น่าจะไม่คือ
ไม่เคยค่ะ
สวยๆแบบนี้ตกรอบค่ะเอา เคยลงธิดาเทียนอุบลพรรษาราชธานี ได้เมื่อปีหกศูนย์ เฮ้ย พูดโคราชหนึ่งพี่ฟังมา ฟังวรดา จักที่พูดอะไรเว้ย พูดคนเดียวเพี้ยนต้องมีคนอื่นพูดด้วย เห็นหนูกินแล้วหิวเลย อร่อยมากค่ะขนม เดี๋ยวรอกับข้าว อืม
ปีหกศูนย์อยู่วัดฟาดเรียบ
เออ
นี่
ฟาดแค่ปีนั้น
<laughs> โอ้
เป็นไร มันต้องเห็นหน้าเธอด้วยมันสนุก เยอะมา ทำไมล่ะ
ไม่สวย
อ๋อออกแค่เสียงเหรอ
ความคิดของมันเนาะ
ออกแค่เสียงเขาอยากออกแค่เสียง เช็คชื่อพี่ๆมายัง
ไม่ได้เอารองเท้าหรอกนะแต่ยังไงก็ต้อง
ข้างหลังเป็น เฮ้ยพี่ปามาแล้ว
เข้าสุด ลงพื้น
ยังไม่จบเลยเพลงย่าโม
อืม
สองมือกราบลงที่
โดนผู้บริหาร
ว้าย ทุกคนได้ยินไหม
แล้วเขาดูไลฟ์สดอยู่เหรอ
อืมอ๋อ แล้วผู้บริหาร เป็น เอฟ ซี ยูเฟิร์น
ผู้บริหารบี
เหรอ
ทุเรศ
อ๋อ
ผู้บริหารบี
เหรอ
เอาผู้บริหารบียังวะ
บีอะไรอ่ะ
เขาผู้บริหารบี หารบีก็
บี อะไร
หารบีก็
ผู้บริหารบี
ใช่บริษัทบีอ่ะ
บริษัทบีผู้บริหารบี
อย่า
เขาก็หาว่าเราบัวไม่มีหรอกเราซื้อของอะไร
เมื่อไหร่อ่ะ บั้งไฟโก้ไปไหม
บังไฟ ไม่ได้ไปค่ะ
ไปแต่บั้งไฟตะไลลานค่ะใช่ไหม
ใช่ หมายถึงให้ไปเที่ยวหรือเคยประกวด
ยุคของพี่เฟิร์นพี่อินพี่สุกี้
อืมอร่อยเลย
อืมเหมือนคิดถึงนางงามเดินสายแหละ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
พริกอ่ะ
ของพี่ต้อมซื้อจากบุรีรัมย์
พรุ่งนี้มาบุญบั้งไฟไหม
อืมอร่อย
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ที่ต้องใส่ไม่ผิดไม่บวก
เคย
ขอบคุณ
ก็เที่ยว
ประกวด
ค่ะแม่ออน
ไม่บวก
ส่งสร้อยคอให้
เอาไหมสั่งไหมเดี๋ยวบอกทักมาแล้วโอนให้ส่ง
เท่าไหร่ไม่ต้อง
อร่อยมากจริงๆจานเนี่ย
ซื้อผ่านตั้มดีกว่า ผ่านเธอ
ทำไม
ไม่เดี๋ยวเธอเหนื่อย
ตู้เย็นแท้
อืม
ไง
ฉันไม่เหนื่อย
เธอคุยหลายตับ
อย่าแย่ง อย่าแย่งพี่เขา
ของใคร
สั่งมา
อร่อยเท่าไหร่
เลยต้อง
แปดสิบ
ไม่รู้
เป็นละ
ชิ้นละ
โอ้โห
หนึ่งชิ้นอย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นแบบ
เอเวอร์
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยชอบเปรี้ยว
อร่อยจริง
เปรี้ยว
เออ
มัน
แหนมปลา
เป็นกำลังดี
เขาเรียกว่าแหนม
แหนมปลา
แหนมปลา
ไหนปลาส้วม
แหนมแหนมปลายน
ปลาตีน
อืม ใครบอกพี่เบบี้ไม่มีนะ
อันนี้ใช่แอลกอฮอล์ไหมอ่ะ ใช่
ใช่
เป็นอะไร
กินทุกไลฟ์
อันนี้มันหก
เมื่อวาน โอ้ไม่
โอ้ my goodness
เจลนี้กี่บาทเธอซื้อมา
แต่
เจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ด
โอ้
เจ็ดร้อยเก้าสิบนะ
ร้อยเจ็ดสิบ
เดือนที่แล้ว
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท ใช้โค้ดส่วนลดใช้อะไรต่างๆ
มา หมึกน้ำด
เอาเยอะ
เอา อยู่มาอาทิตย์หนึ่งละ
ำมีกลิ่นแล้วนะเนี่ย
กลิ่น
ต้องทิ้ง
ไม่มันเป็น
กำลังดี
ได้แล้ว
มันไม่บูดมันเป็นเค็ม
กลิ่นกำลังดี
ไม่ไม่ทิ้งอ่ะ
อุ้ยอย่างเงี้ยเท่าไหร่อ่ะ
เก็บไว้อย่างนี้แหละเป็น signature
ก็มันแห้ง
มันเหม็นเค็มมากเลยนะ
signature
ก็มันแห้งเท่านั้น
อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึก
อืม
ยุงพักก่อนลูก
ไม่มี
ทำไมกินไม่ได้หรอ
กินได้
ใครมีเอาเงินสดไหม
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่คะ
พันห้าพันห้า
โอ้โอ้ไม่
พันห้า
เยอะไป
เอาไหม
เขาจะโอนให้เหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ค่าธรรมเนียมห้าร้อยเอาไปละ ค่าธรรมเนียมห้าร้อย
โอ้ฉันเอาด้วยใช่ไหม
จะลองหอยดองอีกไหมคะ อยากลอง
ดีจังกินยังไงก็สวยอะ
อืม
เป็นไง
ฉลาดมากไปบิ๊กซี
อันนี้ขาวเลยเวลาคนเขาให้แบงค์ดำเอาแบงค์ปลอม
ฟันดำแน่ๆหมึกน้ำดำ
ที่สบู่
เอฟ ซี น้องเฟิร์นค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เจลสวยมาก
ไม่มี
เอา
คิดไปเอง บอกฉันว่า อย่ากินมันจะนี่
<laughs>
แม่ ไม่ต้องกินหรอกเนี่ยเดี๋ยวมันนะนี่จะอันเลอะ
เป็นไงล่ะหมดแล้ว
จกเอาจกเอาสมมติแล้ว พี่เจลลี่สวยมากกว่าพี่จ๋อม
เห็นไหมล่ะ
วันพรุ่งนี้วันพาพี่จอมอย่าโกหก
เอฟซีพี่เจลจากพี่เนทโคราช
พี่เนสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไหน
พี่เนสพี่เน
อ๋อพี่เน
สพี่เนส
ท
เอ ไอ สวัสดีค่ะ
แล้วพี่เนท เอ อาร์ ล่ะ
ไม่มี
ไม่มี คนข้างๆสวยเราพิมพ์ให้นี่
เฮ้ย
ไอ้เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะเฮ้ย เขินเขิน เขินเขิน ขอบคุณค่ะสำหรับสติกเกอร์นะคะขอให้รวยรวยรวยนะคะ คนข้างหลังสวยคะ หิ้งฟ้าเหรอ
โอ้
อืมหิ้งฟ้า
อ้าวเหรอ แม่เถอะ
ไก่หน้าอีทไก่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะไก่ เฮ้ย
ล่าสุด
อร่อยไฟลุก
เราเขาห้ามพูด
เออว่ะ
ไปไล่มุ้ยก็ไม่ได้
ไม่ได้
เอ้ย
แม่ทำอะไรอ่ะ
ข้าวผัดเนี่ย
แหนมเหรอ
คิดถึงโมเมนต์ช่วยกันเต้นขายของเนาะ จริงพี่จ๋ำ
อืม
ช่วยกันเต้นขายของ
อืมโคตรเหนื่อย
<laughs> แต่มันนะ เนาะ
ใครมัน
ฉันนี่เลย
ผ่านกันมาได้ไงก็ไม่รู้ แต่ละบทแต่ละบาท
เอาโปรโมทให้หน่อย
อะไรอ่ะ
ไม่ได
เออ้รู้รู้เลยแจ้งแจ้ง
อะไรเหรอ อ๋อ
นามบัตร
เนมการ์ด
ให้กองไปเก็บกับแกง
เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาไหม
ปีนี้น้องเฟิร์นมางานประกวดที่ดาวน้อยหนาไหม ไปดูดีกว่า
เอออยากเอาวันที่เท่าไหร่อ่ะ
เออวันที่เท่าไหร่คะคุณพี่ประกวดที่ดาวน้อยหนาที่เท่าไหร่คะ
น้ำไหลยังอ่ะ
แต่งตัวเป็นน้อยหน้าไปดีกว่าเนาะ เธอไม่เคยได้หรือที่ตอนนั้นอ่ะ
ฉันไม่เคยได้ฉันลงได้อีก เธอส่งเห็นไหม
ไม่เธอติดสัญญาแกรนไปไม่ได้จ้า
โอ้โห
<laughs> บูด
ขำแรงมาก ไปดูประกวดธิดาน้อยหน่าแล้วก็ไปหาของกิน
อืมทำทำ
หมูกระทะกินไปเมื่อวานแล้ว หมดพอดีใจ
เฟิร์น
มันเหลือไง
กินเยอะมากอ่ะ
หิวข้าว โอ้โห
มองละมองมองหาน้ำละ
เอาไปแมคโครมาแล้วเหรอ
มองหาน้ำละ
มองหาน้ำ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
มองหาน้ำแล้วมองหาน้ำแล้วมองหาน้ำแล้ว ตักน้ำแข็งแล้วมองหาน้ำแล้ว
อืม
ไม่นะ
แน่
นี่ไงน้ำ
เวลามารวมกันจะต้องหาน้ำเปล่าไง
น้ำยุวะ
ขอน้ำได้ไหม
เออของใคร
ระวังผม
ไม่รู้เอาน้อยกว่าก่อน
ของพี่ตั้ม
พี่เฟิร์นพี่หลินอายุเท่าไหร่
ไหน
มาถามพี่หลินกับพี่เฟิร์นรวย
เจลินเท่าไหร่อ่ะ
เจ๊หลินอายุห้าสิบ
โอ้ แกก็แรงเกิน
เพราะว่าแก่กว่าเขา
<laughs> นั่นพี่นะ
อยู่โคราชเหรอใช่ค่ะ อยู่โคราช
แน่ใจว่าข้าวผัด
สีจะเข้ากัน
แน่ใจว่าผัดข้าวผัดคิดว่าผัดไฟแดง
มันเป็น step มันเป็น step เวลาแกผัด อย่าง
ระวังผมนะข้างหลัง ฝนตกไหมที่โคราชไม่ตกเลยค่ะ
ร้อนมาก ร้อนมากคุณพี่
ร้อนจนหน้าเปื่อน
อยากชิมอ่ะ
อยากชิมเป็นคนอยากชิม
อุ้ยชีโต๊ด
ชี
ชี
สมัย
แป๊ด
โต๊ด
สมัยเด็กๆกินบ่อย
อือ
วันที่สามนี้ประกวดที่ดาวด้วยหนาไปดีกว่า
สามกรกฎา
ว่างครับป่ะ สามที่จะถึงนี้เหรอคะ
สามกรกฎาดิดีดาเนื้อหนาเขาเปิดกรกฎา
ก็เดือนหน้าไง
อืม
ก็มิถุนาก็กรกฎาก็เดือนหน้า
ไปดิ ไป
เดือนหน้านี่เด็
อืม
ก็อีกแค่สิบกว่าวัน
ปกติเขาจะตัดวันที่เจ็ดนะวันเกิดฉันพอดีอืมที่ดาน้อยหน่า
เหรอ เธอไม่ส่งหน่อยเหรอ สามหมื่นเลยนะ
ส่ง
เงินรางวัลอะ
เดี๋ยวฉันไปให้ก็ได้
เดี๋ยวให้ตามลง
อันนี้คือ
เหนื่อยแล้วจ้าไม่ส่งแล้วจ้านางงาม
พี่ปาล์มเขาประกวดธิดาน้อยหนาค่ะไม่ใช่ประก้วดไอ้นี่
ไม่ได้อะไรโอ เอาจริงเหรอมันก็ได้เลย
ลูกเทวดาน้อยนะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้ประกวดอันนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ประกวดไอ้นี่
อะไรวะ โคตรผิวน้อยหน้าเอา
เอา
เอาแรง พี่ปาล์มกำลังคูณ
บูลลี่อ่ะ เขาห้ามพูดเนาะ
หรือจะประกวดธิดาเปียกไม่ได้
อุบเพีย
ธิดาอะไรนะ
เพียน้อยหน้า
นี่เขาเป็นธิดานี้มาก่อน
เป็นยังไงพี่พี่
พี่เจียวเป็นธิดาเลยมาก่อนนะสงกรานต์อะ
ธิดาวานอนอ๋อ
ธิดาตำป่า
โอ้ ธิดาวันเนาะ
มิสตัมป่าค่ะ
มิส
สามปีซ้อน
สามปีซ้อนเพราะว่าล็อกมง
มิส
ล็อกมงขนาดฉันไม่รู้จักใครยังได้ที่สองเลย
วีนเลยพี่อาร์ต
เลิศ
เขาล็อกมงพี่เจลอะ
เขาประกวดหาอะไรเวทีเขาหาอะไร
หาตลก
วะ
ก็เห็นไหมล่ะตรงบริบทสุด
เดี๋ยวยอมรับเลยนะงงมากไม่เถียงสักนิดเลยอะ
แล้วทำไมน้องวันไม่ได้
อันนั้นเขาสวย
อ่ะเสิร์ฟ
อ่ะ
อันนั้นหน้าคมต้องไปแบบเวทีแบบพวกละติน
อาสุด ไปทำเวทีเขาพังไง
มาใหม่
แค่ลื่นล้มแล้วหน้ากระแทกเวทีอะเวทีขาดเลยอะ
เวทีขาขึ้น
โอ้โห
หน้าคม
ผมยาว
สวัสดีค่ะ สาวๆที่ดังน้อยอ่ะส่งออกเวทีแกนเยอะมากหลายคนเลย
อืม
เออว่ะ ใช่ใช่
จองห้องก่อน
คนปากช่องไม่ได้คนสวยๆฮ
ก็เลย
คนปาก
ะ
จองแล้วไม่จองแล้ว
ช่องเขาว่าหน้าตาดี
จองหนึ่งคืน
นี่ก็ปากช่อง
อืม
กินเถอะ
ฉันนอนแยกเลย
ด้วยกันแหละเรานอนได้อยู่
ไม่ไม่รำคาญ
ดอนใจดีเคยไปแล้วค่ะได้ที่สอง
จะจองห้องครับผม
ฟาร่าปะ
เอ่อ
เก้า
วันที่ยี่สิบสองครับเช็คเอาท์ยี่สิบสาม
ปลาละตุยเพราะว่าคอสั้น
คนมงอ่ะได้ฟาร่าทำฟา
ก่อนเที่ยงครับ
ใช่
ร่าดอนเจดีฉันจำได้
ใช่ พี่อ่อนไง
เอาเป็น
อ้าวเหรอ
ห้องเตียงคู่มันมีไอโซฟาตรงข้างๆไหมครับ
อืม
มาค่ะ
เอานะคะอยากเจอ ได้เลยค่ะพี่เอาอันนี้มาให้กินด้วยนะ
ก็คือต่างกันแค่เตียงใช่ไหมครับเป็นเตียง
อยากกินหน่อยหน้า
ฮะ
เอาเตียงคู่ครับผม
คุณพี่นุอะไรนะนุ้ยเหรอ
พี่หนุยพี่หนุย
พี่นุ้ยพี่นุ้ยไปปักช่องแล้วเอาอะไรมาให้กิน
อ่าห้องเดียวครับ
น้อยหน้าน้อยหน้าเพชร
เธอก็คนปักช่อง
ก็เอา
ฉันก็คนปักช่อง
ใช่ครับห้าร้อยใช่ไหมครับ
เธอยังไปขอในหนาเขาอีกเนาะ
น้อยหน้าเพชรน้อยหน้าเพชรอยากกินน้อยหน้าเพชรไม่ได้กินนานแล้ว
เอาจริงนะคนปากช่องแต่ไม่ได้กินเลยนานนานแล้วนะเอาดี
ชื่อ วรานนท์ครับ
มาเป็นฤดู
เอาข้าวโพดไร่สุวรรณก็ได้ค่ะพี่
เบอร์
อื
เบอร์นี้ครับผม
ม ยุงดูหน้าอิ่มขึ้นใช่โบท็อกหนูมันคลาย
ใช่ครับอ่า
มันเต็มแล้วไงเพราะว่าถ้าโบท็อกตรงเนี้
อายิ้มสิ
ผมอาจจะไปเช็ค
ยกล้ามเนื้อมันหาย
อายิ้มจะยิ้มยิ้ม
อินแบบดึกๆหน่อยครับประมาณสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนได้
น่
ยิ้มก็ดีขึ้น
สวยขึ้นมากเลยค่ะช่วงนี้
โอเคครับครับขอบคุณครับ
อืม
เป็นเหตุผลของคนแบบกินเยอะ
ขอบคุณครับ
มาโคราชไม่ต้องห่วงค่ะอิ่มตลอด
ชื่ออะไรนะไซโย
อิ่มแป้เหมือนแม่ป้อน
นนทรี
พี่ป้ามกระเป๋าหนูอยู่ไหน
เขาบอกว่าข้าวโพดสุวรรณใกล้บ้านน้อง
นนทรีปาร์ค
ชาร์จแบตให้ด้วยคุณพี่
เฟิร์นแหม พี่หนุ่ยไม่ไปแล้วงั้นอ่ะ
ชาร์จแบตให้หนูหน่อย
หมดแล้วขนม
จะดูอะไร
โบเบ
ฮะ
จะดูอะไร
โบเบ
อุ้ยร้อนจัง
โบเบ
ก็ก็รถจอดจากแดด
เอา เอารถจอดตากแดดแล้วข้างในมี power bank
อืม อืม
ทั้ง power bank ทั้ง iPad
อู้รถรถ
แล้วก็แอลกอฮอล์
มีแอลกอฮอล์ด้วยมี power bank มี
ใช่
iPad จอดรถตากแดดอู้รถ อืมเหม็น อืมดูพี่เจลดิ พี่เจลอะชอบ
ข้าวโพดไร่สวรรค์อยู่ใกล้บ้านน้องเฟิร์นเอาจริงเหรอเพิ่งรู้
ไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
ยิ้มยิ้มน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
หมายถึงพี่เจลเอา
เคยกินแต่น้อยหน่ากลางดง กลางดงก็อร่อย
กลางดงพงไพร
แต่หนูชอบกินน้อยหน่าลูกเล็กนะลูกใหญ่มันแบบ รู้สึกมันแบบว่า เพชรปักช่องอะ
ฉันชอบนะเนื้อมันแน่น
เนื้อเนื้อมันเยอะมันแน่น
แต่ถ้าลูกใหญ่เขาเรียกน้อยหนุ่งไหม
เพชรปักช่อง
เพชรปักช่อง
โอ้ยไม่รู้ว่าเรียกน้อยโหน่งหรือว่าแต่ว่าพันน่ะ
พันเพชร
เพชรปักช่องพี่ออฟ
เป็นพัน
แล้วน่าจะน้อยโหน่งแหละแต่เขาเรียกว่าเพชรปากช่อง
ไอ้นี่ลูก
จีดีก๊อปเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายของพี่โอ้โหพูดแบบน่ากลัวจังเลย
เคย
แล้วถ้าลูกเล็กละเจลเรียกว่าน้อยแถะไหม
แม่เวทีสุดท้าย
ยังไม่สุดค่ะเพราะเราเหลืออีกหนึ่งเวที่ต้องไป
อาร์ต
เนาะ
ยังไม่สุดยังไม่สุด
อันเนี้ยไลน์กลุ่มที่ทำงานเอาไว้ส่งงาน
ไม่ยอมไม่ยอม
<laughs>
นะ หรือลูกค้า
กำลังถึงนะ
จะประกวดจนกว่า
คือ
ซานสแตมว่ามาหาลูกค้า
จะได้ระดับโลกนี่
แล้วฉันอะ
แล้วก็มานี้อีกอีกรอบนึง กลับไปกลับมา
เพิ่งเห็น
ต้องไป Face of Beauty ค่ะ
อย่างนี้พี่สมตอบแทน
วนไปไหน
หนึ่งสองสาม
ฮะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งฟัน
หนึ่งสองสาม
ขอชิมอันนี้หน่อยนะอยากลองชิมมันไม่เคยชิม
ได้
เออน่ากินอ่ะซื้อที่ไหนอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนมาก เอาไหนไม่เคยกินโป๊ะเลย
เอาใจช่วยนะคะไปให้สุด support ค่ะ
เอาที่เราไปซื้อราดหน้ากันนะ
อ่า
อืม
โอ้โห
หลับตาค่ะ
แต่มันไม่ร้อนแล้วเด้อ
รอไม่นานเหรอ
ฉีดแอลกอฮอล์ทำไม
อืม
เฮ้ย
อืม
แกต้องถูกหวยแน่เลยอ่ะเอาแกหยุดแล้วเหรอ
แกหยุดแล้ว
ช็อตอร่อยดีเนาะ ของฟรีนี่อย่างอร่อย
อืม
ยิ่งมากินบ้านคนอื่นเนี่ย
แค่นี้จะเอาไว้กินกับ
มีแหนมอีก
เก้าพันเก้าร้อยก็จะ ทำไมไม่ได้
เดี๋ยวกินดีๆดี
ใครวะ
มา
คุณคาเตอร์
ไม่แค่นี้
ขอบคุณค่ะแม่อ้อน
ใจเย็นๆนะอย่างเดียวเนาะ
ยูวะยู
กินข้าวยัง
ยูโรสเดอะฟู้ด
กินกับอะไรวันนี้
พี่จี๊ดขอบคุณ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ค่ะส่งอุ้งเท้าแมวมาให้ช่วงยูวะรีวิวหมดแล้วไม่มีอะไรกินเล่นแล้วเนี่ย
ไก่ล่ะไก่ไปยัง
หมดสองสองน่องเมื่อกี้หมดเกลี้ยง อืพี่เจล แม่ดูพี่เจลดิน่าเกลียดมากเลอกลางไลฟ์เลยอ่ะ มีได้นะคะแบบเนี้ย
ค่ะ
พี่เจลเป็นช่างแต่งหน้านะคะ
แต่บางที บางทีเขาอาจจะไม่เห็นนะเขาเขารู้ตอนพูดนี่แหละ
ไม่เห็นหรอ
อ๋อเหรอ
<laughs> แรงมาก
อ๋อ อืม
แรงมาก
<laughs> ขำขำ
โซฟานี่
โซฟานี่
กินไหมล่ะเอาเลยกินเลยเดี๋ยวไว้ให้
ไม่กิน
อ๋อมาหมด
มาฉันกินเอง
พี่ปาล์มเล็ง
แล้วเข้าไปในปากแล้วอะที่เฟิร์นบันอะ
เออพี่ปาล์ม
อ๋อไม่เป็นไร
คือพี่เจลเข้าไปอ่ะ
เออ
น่าแนมผักแนมผัก ขออนุญาตใส่แมสดูไลฟ์สด
ดังแท้
เธอจะพา
แรงมากเหิน ใส่แมสเลยอ่ะ
อืม
<laughs> ตอนนี้ใส่แมสเลิศหนาชอบคอมเมนต์นี้
เอา อืม อะไรฮิม
ฉันไง
ใช่
him
ฮิมเธอได้ไหมเธอ
his and her
เธอ so funny face of funny
อืม รีวิวกุมารทองราคาพริกราดพริกค่ะ
ลำไยเหรอเด็ก
กุมารทองราดพริก
อีหยังวะ
น้อยมันเต้นได้เยอะเนาะเดี๋ยวนี้
อีหยังอะคุณพี่
มันดังที่ต่างประเทศ
อยากกินน้ำลำไยอยากกินน้ำลำไย
เฮ้ยแต่มันมีลำไยด้วยนะวันที่เราไปอ่ะ
เซเว่นไหม ไปซื้อมาโรยไง ไปเซเว่นกันเถอะ
ลำไยแล้วก็อะไรวะ
ปะ
ไป ไปกันแล้วนะทุกคน
ยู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 
หรือจะไปกินหลังไปหลังกินข้าวก็กินข้าวก่อน
เออกินข้าวก่อนค่อยไป
กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปซื้อ
มีเซี่ยวเหรอ
น้ำลำไย
อีกแล้ว
เซเล่นวุ่น
อีกแล้ว
เราจะซื้อน้ำผลไม้อยู่ไหม
อุ้ย
แต่อย่าเป็นน้ำลั่นปุ่นร้านนั้นรถพี่สาย
พี่สายมา
<laughs> เฮ้ย โดนบล็อกเลยค่ะ
อุ้ยไข่เจียวแบบเลิศ
พี่สายมา ไข่เจียว
โอ้ยพี่ออฟ ทำใหม่ หกหมดแล้ว
หกหมดแล้ว ไข่เจียวแหนม แม่ทำไม มันกรอบอย่างเงี้ย
What what taste Post more food อืม
โอ้ my god แม่ทำไมมันกรอบอ่ะ
อ๋อ ก็มีกรรมวิ
หืม
อร่อยมาก
crispy มากเลยอ่ะ
หนังหนังหนัง
crunchy มากเลยอ่ะ
อันนี้หนัง
ว่าเขาผ่านไหม ตาเด่น
พอแล้วเดี๋ยวมด
ยังดูหิวนะว้าวว้าว เปิดไว้แต่มันไม่กรอบ
เปิดไว้ให้มันกรอบ
ก็เจียด เขียนยังไงอะ
พี่ชายมา
G O R
ภาษาไทย
กอไก่ออ่างรอเรือกรัน
เดี๋ยวไปเอานี้ให้พี่ชายก่อน ครีม
รอเรือกรัน
ใช่สระเอจอจาน
แล้วเจีย
สระอิ
เจอแล้วเจอแล้ว
ดูพี่เจลไปก่อน
สอเสือ
ไหน
โอ้ย พี่สายมาดิเข้าเข้าไลฟ์
อยากเห็นพี่ชายไหม <laughs> มานี่เร็ว
มาเร็วๆเข้ามา
ๆเร็วๆพี่อเล็กไม่อยู่
พี่เล็กอยู่ไหม
เออไม่อยู่
ไม่อยู่
แฟนพี่เจลเหรอ วะ
ไม่มาพี่อเล็กไม่มา
เออเดี๋ยวดีเขาดีเขาดี
สวัสดีครับ
นี่คือพี่ชาย
พี่สายเอาของมาให้
ทำทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปของพี่ชายก่อน
ทำทำไมอะแม่อย่างเงี้ย
พี่เจลคุยไปก่อนเด้อ อันนี้มาจากอะไรนะ พี่ชายเขาเรียกว่าอะไรนะ
พี่อะไรเหรอ แม่ดม
แม่ดอมของคุณคุณหมอ
อะไรอะแม่มันคืออะไรอะ
หมอ
มันคืออะไรอะ
พี่หมอ
จำชื่อไม่ได้ด้วยจำชื่อไม่ได้
เกี๊ยว
จำชื่อไม่ได้
ไม่มีแบบการ์ดด้วยอะมีการ์ดด้วยอ่า
พี่หมอไง ถูกถูก
เออนั่นแหละ
แอดไซน่ารักเอ้า
เอา
คนโคราชเนาะเขาก็น่ารักแล้วอ่ะ
เออ เออก็ดูพี่เจลคนแรกก่อน
อืม <laughs>
แกงเห็ด
มากิน
ไม่กิน
ฮะ
กลัวแย่ง
ฮะ
ยุวะเหรอ
กลัวแย่งพี่เจมส์
ไว้
กลัวพี่เจอไม่อิ่ม
รอดังจะ เว้ย
หลบหลังกล้องกันหมด
ใครก็กลัว
ปุ้ยปุ้ยรอแอดไซน์ปุ้ยปุ้ยคือใคร นี
เจมมาอยู่เด้อ่ สายตากันไหนพี่อเล็กอยู่ไหมถามไปตามพี่อเล็กมาก่อนไปเปมา
งามบอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เปปาวานก่อน
เอ้ย
เห็นแล้วก็ต้องเปปาวาน
ไปแล้วพี่เล็กอ่ะ ไม่อยู่ มดพอดี เขาจะกินข้าว แอสไซเสียงเล็กๆอ่ะ
ตามเราไม่มาพี่ต่ำบอก
อืมตามเราไม่มา ไม่อยู่ดอก ไปแล้วถ่ายรูปสาวโอ้ทุ่มสองทุ่มเนี่ย
ไปแล้วนะคะ
บอบอพี่เท้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
เจอกัน
อ้าว
<laughs>
แรงมาก
มาที่ไรก็เกือบหลงตลอด
ไป
แล้วเลย
พี่ชายขับพี่อเล็กขับรถมาโคราช เสร็จแล้วอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เอายัง
ยัง
นี่นี่
มีการ์ดด้วย
คุณหมอข้าวโพด
หรอ
อืม น่าจะเป็นของคุณหมอทำ เดี๋ยวเจอเลยน้ำพริกกากหมูยั่ว
อืม
นะกดตะกร้าด้วยนะคะ คุณหมอ พี่หมอพี่หมอทำน่ารักจัง
หมอข้าวโพดเหรอ
หมอข้าวโพดสวยอะ
ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะข้าวโพดเอง
เห็นไหมนี่มีเกี๊ยว มีเกี๊ยวหมูเกี๊ยวอะไรด้วย
หมอข้าวโพดร้องเพลงเพราะมาก
ไปกินข้าวกินข้าวละ
อยู่กลางดงหรอคะ
อยู่กลางดงแล้วมันจะกลางดงนะอยู่กลางดงแล้วมันจะกลางดงแล้วแต่แต่ดัดนะแต่ดัด
กงแล้วมาอยู่กลางดงแล้วก็ถึงกลางดงแต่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  แต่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 
แต่ดัดแต่ดัดนะ โอ้แม่อ้ามสวัสดีค่ะโอ้โหจนหนูจะลงแล้ว
มาและจ้าเพิ่งเพิ่งเตือนอ่าคุณนะ
แม่ ขำใหญ่เลยหุ้ยต่างชาติขำใหญ่เลย
I love
เขาไม่เคยเห็นแปลกๆร้อน
มันจับไม่ได้อ่ะ
inter fan
เออร้อนมาก
โอ้โห ร้อนพี่เจลหาเรื่อง
ทุกคนเขาผัด หน้าอีสุดๆเห็นวะ จิมมี่ ปาล์ม
ไม่ใช่จะเอาช้อนไว้ให้เธอ
ไม่ฟัง ชิม
จิมมี่ ไฟจะดูด ดูดอะไร
อุ๊ย
จิมมี่ อี จิมมี่อี
จิมมี่จ้าจิมมี่จ้า
โอ้ย ถ้ามันจะยากขนาดนั้นอะ มันจะหลอนสักแค่ไหนกันเชียวนะ
มาแล้วเตรียมจานแล้วนะ
ยัง
ผักให้หน่อย
จิมมี่
บ๊ายบาย
จิมมี่ไฟจะดูดแป๊บหนึ่งใจเย็นๆใจเย็น
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หิวแล้วทั้งวันไม่ได้กินอะไรเลย
หิวเข่า
อืม
เอาเดี๋ยวค่อยไป
ทำไมอ่ะกินโชว์อ่ะ
อะไรอ่ะ มาเดี๋ยว
ขาดห้าบาทเดี๋ยวกลับเอา มาเอานะพี่
ค่ะ
โอ้โห
วางไว้ก่อนก็ได้
ฉันทำสวยนิ้วฉันนิ้วฉันเรียว
เดี๋ยวฟังนี่ก่อนก็ได้ครับ
ได้ได้วางยังไงก็ได้ครับ ค่ะ
เขาให้เซตมาไม่ขอเนี่ยนะเนี่ยประมาณ
สวยแล้วสวยอีกนะพี่เจลอะ
ใช่ หลักว่า
พี่เจลน่ารักมาก
โนโน นิ้วหญิงแท้
เดี๋ยว
เป็นไร
กดหยุดแล้วใช่ไหม
ยัง
จิมมี่
เฟิร์น
ลงเลยเฟิร์น
เฮียแท้
จบจบ
เร็วๆ
เรายังไม่ได้ปิดอ่ะ
สุดท้าย นั่นเขา
จิมมี่
ลอง ลองนิดนึงรอกัน
ยัง
ถามจำเลย
นี่ไงล่ะทำมาสิ
เขายังอยู่อยู่เหรอ
เออ จิมมี่ ถ้าลงเหลือเก้าเก้าเราลงเนาะถ้าเหลือเก้าเก้าลงเลยนะ
ลงถ้าเหลือเก้าเก้าคนดูลงเลย
ร้อยร้อยสอง
ใช่
โอเคบาย
มันมียี่สิบไหมครับพี่ปาล์ม
ไปจริงๆละ
เอายี่สิบหรือเปล่า
อ้อย
ยี่สิบแปดพี่ปามทอนสิบ